ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็คงต้องแสดงความดีใจกับแฟนคลับทุกๆคนที่มีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะ แต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์นะคะ อีกที่หนึ่งเป็น ผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณนี่เองค่ะนะคะค่ะก็กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เปิดสอนต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ โควิดมันพ้นผ่านไปก่อนเนาะก็คงอาจจะไม่สะดวกแต่ถ้าท่านใดอยากจะเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ คำนวณหวยนะคะ หรือเป็นเรื่องของการเรียนศึกษาทางด้านโหราศาสตร์ ก็สามารถเรียนออนไลน์กับพวกเราได้นะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ที่หมายเลขนี้ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ID LINE หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ ง่ายนิดเดียวไม่ใช่เรื่องยากเนาะนะคะ ก่อนอื่นก็คงมาดูผลงานกันก่อนว่าที่ผ่านมาผลงานของอาจารย์ต่ายเป็นอย่างไรค่ะนะคะ เชิญดูพบในส่วนของปฏิทินปฏิทิน เลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายนะคะ ในงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสามนะคะ เด่นบน เก้าห้า เด่นล่าง หนึ่งห้า หรือ ห้าหนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วก็สามตัวบนก็คือ เก้าสามห้า นะคะ ส่วนของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ออก เด่นอยู่ที่เลขสาม เลขเลขเก้านะคะ เลขที่ออกคือ สามเก้า ตรงๆเลยค่ะนะคะ อ่า มางวดของวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้าและเลขเจ็ดนะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดสาม ล่างและ สามแปด บนนะคะ ส่วนอีกงวดหนึ่งวันที่ สิบหก กุม เอ่อ สิบหก มีนาคมนะคะ เอ่อ สิบ อ่า หนึ่ง เมษายน ในงวดของวันที่ หนึ่ง เมษายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขเจ็ดนะคะ แล้วก็ข้างล่างให้ ห้าศูนย์ ออก ศูนย์ห้า นะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้าและเลขเจ็ดนะคะ เลขที่ออก แปดเจ็ด ตรงๆนะคะ งวดของวันที่สอง งวดของวันที่สอง พฤษภาคมให้เด่นอยู่ที่เลขสองและเลขแปด เลขที่ออกคือ สองเจ็ด นะ เอ่อ เจ็ดสอง นะคะ แล้วก็ข้างล่างออก หนึ่งแปด ส่วนวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขเก้าและเลขหนึ่ง อ่า สองตัว สองตัวบนนะคะ ให้ เก้าเจ็ด ออก เจ็ดเก้า ให้ สี่หนึ่ง ออก หนึ่งสี่ ค่ะนะคะ งวดของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้า เลขที่ออกคือ สี่ อ่า ห้าสี่ แต่ออก สี่ห้า ค่ะ แล้วก็สามตัวล่างให้อยู่ที่ เอ่อ สองหกศูนย์ แต่ออก หกสองศูนย์ นะคะ งวดของวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหกนะคะ เลขที่ออกคือ หกหนึ่ง ค่ะ ตรงๆนะคะ งวดของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหนึ่งนะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดหนึ่ง แต่ออก หนึ่งเจ็ด นะคะ ส่วนวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้า เลขที่ออกออก สองห้า ตรงตรงอีกแล้วค่ะนะคะ งวดของวันที่หนึ่ง อ่า สิบหก สิบหก สิงหาคมนะคะ งวดนี้ช็อตเด็ดมากๆเลย เด่นหมด สาม ตัวเลยก็คือ สอง สาม เจ็ด นะคะ เลขที่ออกคือ สอง สาม นะคะ แล้วก็ เจ็ด คือ เจ็ด ห้า ศูนย์ นั่นเองนะคะ งวดต่อไปจะออกอะไรนะคะ ก็ต้องติดตามผลงานของพวกเราต่อไปนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมาอวดผลงานกันต่อนะคะ ว่างวดต่อไปเราให้อะไร แต่ที่แน่ๆ อยากได้เล่มนี้ง่ายนิดเดียวทำไงคะ ทักไลน์อาจารย์ต่ายมาเลยค่ะนะคะ จะขอซื้อไฟล์ภาพหรือจะซื้อเป็นเล่มก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราลดราคานะคะ จากไฟล์ภาพเหลือ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์ของอาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ แล้วก็ เออมาดูผลงานเก่าๆกันก่อนนะคะ ในส่วนของ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะ เลขเด็ดตาทิพย์เนาะนะคะ งวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองนะคะ เอ๊ะ ขอโทษผิดด้าน <laughs> นะคะ ให้เด่นอยู่ที่เลขสอง สองอะไร สอง สาม อาจารย์ชี้อย่างนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ให้เด่นที่เลขสอง เอ่อ เลขสี่และเลขเจ็ด แต่ว่า อ่า งวดนี้ อ่า ไปออกที่เราให้เด่นอยู่สามตัวนะคะ ไม่ได้ให้เด่นอยู่ตัวเดียว แต่เสนออยู่ที่เลขสี่ น่าสนใจนะคะ แล้วก็เลขสองนะคะ อ่า สามตัวล่างนะคะ ก็คือ สี่ สอง หนึ่ง สี่ มาแล้วนะคะ สี่ สอง หนึ่ง เนาะนะคะ แล้วก็สามตัวล่าง หก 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 นะคะ และอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็คือ สาม อ๋อ แค่นี้ค่ะนะคะ แล้วก็สองตัวล่างคือ สอง สาม นั่นเองเนาะนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจเพราะว่างวดนี้เลขในปฏิทินก็เข้าหลายๆท่านก็รวยกันนะคะ ก็ต้องดีใจด้วย และที่สำคัญค่ะ ออกเลขที่บ้านอาจารย์ต่ายด้วย นี่ สอง สาม นั่นเองนะคะ แต่งวดนี้จะออกอะไร เดี๋ยวเราตามกันไปดูนะคะ แต่ว่าดูผลงานเก่าๆกันก่อนนะคะ ในส่วนของทักษะพารวย นี่ภูมิใจนำเสนอเสียเหลือเกินเข้ามันทุกงวดนะคะ งวดนี้ออกที่วันจันทร์นะคะ ใครเกิดวันจันทร์คงโชคดีอย่างแน่นอนนะคะ เลขที่ออกคือ สอง สาม ค่ะนะคะ และ สอง สาม ล่างนะคะ และ สอง ตัวบนเกิดวันพฤหัสก็จะมีโชคอีกก็คือเลข ห้าศูนย์ ค่ะนะคะ และธกสค่ะนะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นั่นเอง และออมสินค่ะ ออก หกศูนย์ ล่างนั่นเอง โอ้โห อะไรจะ โดนแล้วโดนอีกโดนเข้าไป โดนใจก็ยัง โดนใจคุณกันหรือยังนะคะ ประมาณนั้น อ่า เราก็มาดูผลงานกันต่อ นะคะ ผลงานของเลขดับ โอ้โห อันนี้ก็ต้อง present กันนิดหนึ่งนะคะ เลขดับ ดับ ดับบน นะคะ เลขดับบนของเรานะคะ งวดที่แล้วนะคะ ออกเลข ห้าศูนย์ ไม่มีนะคะ มี ห้าสี่ ศูนย์สาม แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า หนึ่งศูนย์ และ หกหนึ่ง สามสอง สี่แปด แปดสี่ สองหนึ่ง หนึ่งสอง สาม หนึ่งศูนย์ ไม่มีค่ะ เลข ห้าศูนย์ ดังนั้น เลขดับของเราทำไงดีคะ เอาอยู่อีกแล้วค่ะ แหมสุดยอดจริงๆเลยนะคะ มาประมาณนั้น ก็มีเลขดับไว้ทำอะไรคะอาจารย์ เราก็เอามีไว้ลดต้นทุนนะคะ แทนที่เราจะไปซื้อลอตเตอรี่กันหลายๆใบ เราก็ลดนะ สมมติคุณอยากได้เลขนี้คุณก็ไม่ต้องไปซื้อมัน แง่นิดเดียวนะคะ เลขดับคือเลขอะไรอาจารย์ มีคนหา เลขดับก็คือเลขที่ไม่มาไงคะ เหมือนเราดับไฟจะเห็นคนไหมคะ ก็ไม่เห็นเนาะนะคะ ต่อไปค่ะ เลขดับล่าง โอ้โห ผลงานโดดเด่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ดับล่าง สอง สาม ไม่มีนะคะ ไม่มี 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 สาม สอง ไม่เกี่ยวค่ะนะคะ ก็นี่ สอง สาม ของเราไม่มี แสดงว่าดับของเราทำไมคะ เอาอยู่อีกแล้วค่ะนะคะ อ่า โอเคนะ ต่อไปนอกจากผลงานของอาจารย์ต่ายแล้วนะคะ เราก็มาดูผลงานของอาจารย์โอ๊คกัน อันนี้น้อยหน้าซิเมื่อไหร่ล่ะ นั่นนะคะ ผลงานของอาจารย์โอ๊คนะคะ อ่า งวดนี้อาจารย์โอ๊คซัดบนซัดล่างให้หนำใจเลยนะคะ ด้วย ห้าสิบบนในเลิกของเทสตีเลิกค่ะนะคะ และเทวีเลิกออกในเลขของ สองสาม นั่นเองนะคะ ก็ต้องแสดงความดีใจด้วยกับคนที่เข้าไปชมคลิปของอาจารย์โอ๊คก็ถูกรัวๆกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วก็ถูก งวดนี้ก็ถูกนะคะ ประมาณนี้ ส่วนเลขดับ อ่า เลขสองตัว สองตัว สองตัวนะคะ ของ อ่า เลขของอาจารย์โอ๊คเข้า สองสาม นะคะ สองสาม นะ แล้วก็ อ่า มีไหม สี่สองหนึ่ง ไม่ได้นะคะ หนึ่งหกศูนย์ ไม่ได้ ได้ สองตัววะ สองตัวล่างนะคะ ก็แสดงความดีใจกับ อ่า แฟนคลับของอาจารย์โอ๊คด้วยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเลขของเรานะคะ อย่าพลาดแม้แต่คลิปเดียว ทุกๆท่าน ทุกๆอาจารย์ มีความรู้ความสามารถกันทุกๆคนเลยค่ะนะคะ ก็ต้องดีใจด้วยกับท่านที่มีความโชคดีเนาะนะคะ แล้วก็ อ่า มีสมาชิกสอบถามเข้ามาอีกนะคะว่า เอ่อ การเข้า วี พี เข้าอย่างไร ง่ายนิดเดียวค่ะนะคะ ไม่ได้เรื่องยากเลย ก็คือว่าเพียงแค่คุณบูชาหินหนึ่งเส้นนะคะ หนึ่งเส้นอาจจะเป็น เอ่อ ไม้เศรษฐีนะคะ ไม้เศรษฐีหนึ่งเส้น ซึ่งหลายท่านเลยที่นำเอาไปบูชา แล้วสวดมนต์อยู่เป็นประจำ เลขมันจะขึ้นบนไหม บางคนถูกเลขจาก จากไหมเลยนะคะ ต้องแสดงความดีใจด้วยเนาะ ก็หนึ่งเส้นก็จะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่าย สามงวดนะคะ แล้วก็จะได้สูตรหนึ่งนะคะ หนึ่งงวด เอ่อ หนึ่ง เอ่อ สูตรหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ไม่ใช่ใช้ได้แค่งวด สองงวด ไม่ใช่ ใช้ได้ตลอดชีพค่ะนะคะ และในหนึ่งล็อกก็มีแค่ประมาณสิบ สิบถึงสิบห้า ตัวเท่านั้นเองไม่ได้เยอะเลยนะคะ เพียงแค่คุณรู้หนึ่ง หนึ่งตัวเท่านั้นคุณก็สามารถว่าคุณจะคุณสามารถที่จะเล่นตัวนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็หรือถ้าจะเป็น วี พี สิบ งวดนะคะ ก็บูชาสามเส้นอาจจะเป็นตะกรุดยกฐานะนะคะ หยกขาวนะคะ หรือหินถูกหวยนะคะ หรือนี่เลยค่ะ ดวงตาสวรรค์นะคะอ่าประมาณนี้หรือจะเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ก็ได้สำหรับท่านที่อยากจะมีเสน่ห์นะคะ พูด คนรักคนหลงคนเมตตาว่าอย่างนั้นเลยนะคะ หรือจะเป็นหยกค่ะ บางท่านบอกว่าฉันไม่ชอบใส่กำไรนะคะ มันเกะกะทำงานไม่สะดวกก็ดูเป็นรูปประคำเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหินยูนาไคนะคะอ่าไอ้ไม่ใช่ขอโทษค่ะ หิน <laughs> ออกซิเดียนนั่นไปละนะคะนะข้างล่างก็จะห้อยน้ำเต้าดูดซับเนาะบางท่านบอกว่าอยากได้เป็นหินถูกหวยอ่าอันนี้เลยค่ะนะคะ ด้านล่างก็จะห้อยน้ำเต้าดูดซับเช่นกัน บางท่านบอกว่าอยากได้เป็นหยกขาวดีกว่าอาจารย์อ่านี่ค่ะหยกขาวนะคะ ก็เอาที่เอาที่ใจรักกันแล้วกันเนาะนะคะ เพียงแค่ทักไลน์เข้ามานะคะ ข้อดีของการเข้า วี พี เป็นอย่างไรนะคะ ก็ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดนะคะ และได้อะไรอีก ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ แล้วก็ สูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรนะคะ ก็โชว์ผลงานนิดนึงนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเข้าทุกงวดนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าเบิ้ลหามไม่นับนะคะ แม้อาจารย์เตือนจังเลย เบิ้ลหามมาเบิ้ลหาม ไม่เห็นมันจะเข้าสักงวดเลย มันเข้าค่ะ แต่มันเข้าอะไรคะ ธกสนะคะ ธกสออก สี่สามสี่ ข้างล่าง หนึ่งห้า และออมสินออก ศูนย์เก้าศูนย์ ข้างล่าง ศูนย์หก นะคะ งวด งวดวันที่หนึ่งสิงหานะคะ ออมสินออก ศูนย์แปดศูนย์ งวดนี้ออมสินออก งวดวันที่ สิบหก สิงหา อ่า งวดวันที่หนึ่งสิงหาออก ศูนย์แปดศูนย์ งวดวันที่หนึ่งสิงหา เอ่อ สิบหก สิงหาออก ศูนย์เก้าศูนย์ เอ๊ะ ต่างกันแค่ตัวเดียวผิดอันเดียวเห็นไหม เห็นไหมคะว่า ถ้าเกิดหวยออกวันพระวันอาทิตย์นะคะ สังเกตได้เลยค่ะ มักจะเบิ้ลหามอยู่ตลอดเวลา แต่งวดนี้ล่ะ ในสูตรของอาจารย์ต่ายยังมีคำว่าเบิ้ลอยู่ ดังนั้นต้องระวังอยู่นะคะ ดังนั้นหลายสมาชิกท่านเลยบอกว่าเมื่อไหร่จะออกเลขนางสาวไทยสักทีหนึ่ง นางสาวไทยสี่ปีมีครั้งนะคะ และยิ่งถ้าหากงวดไหนที่อาจารย์เกิดความไม่มั่นใจว่ามันจะเบิ้ลหามไหมนะคะ อาจารย์จะไม่กล้าออกเนอะ ต้องพูดอย่างนี้ตรงๆเลย โอกาสพลาดมันสูงนะคะ และเลขส่วนใหญ่อะมักจะมีปัญหากับเลขวันเบิ้ล เอ่อ วันที่มันมีโอกาสของการที่จะเป็นเบิ้ลหรือหามนั่นเอง ดังนั้นอาจารย์ก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงภัย เอาไว้ให้ ให้ ให้ เอ่อ เอ่อ ท่าน ท่านยังชวน ชวนหลีกภัย และอาจารย์จะไม่ชวนบ้างเลยเหรอ นะ ก็ต้องชวนกันออกหลีกภัยไว้ก่อนนะคะ เอาที่ปลอดภัยไว้ก่อน ส่วนในสูตรหนึ่งมีหลายท่านสอบถามเข้ามาค่ะ ว่าสูตรหนึ่งดูอย่างไรนะคะ เราก็มาดู สูตรหนึ่งของอาจารย์ต่ายจะเป็นแนวตั้งนะคะ แนวตั้งเนาะนะคะ เพียงแค่คุณรู้แค่ตัวเดียว จะรู้ได้อย่างไรเมื่อเวลาคุณเข้า วี พี อาจารย์จะแจ้งเลยค่ะว่าเลขเนี้ยเด่นนะ ประมาณนี้คุณก็ไปดูที่ล็อกนั้นนะคะ ซึ่ง งวดเนี้ย ถ้าคุณดูดูในสูตรสอง อาจารย์บอก เลขสี่สวยดังนางสาวไทยนะคะ คุณก็ไปดูที่ล็อกสี่ได้เลยนะคะ ล็อกสี่ก็จะขึ้น สี่ สอง หนึ่ง นะคะ แต่ถ้าถ้าเกิดสมมติว่าอาจารย์ คุณไม่รู้คุณเสี่ยงเสี่ยงโชคดูนะคะ งวดงวดนี้นะคะอยู่ที่ล็อกห้านะคะ ตัวแรกเลยคือ ห้าศูนย์เจ็ด นะคะ ออกตัวโต๊ดเนาะนะคะ แต่ถ้าคุณไปดูในในสองตัวบนนะคะ มันก็จะขึ้นให้ดูเหมือนกันว่ามันออก เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ หรือ เจ็ดศูนย์ห้า ไม่รู้อาจารย์ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอ แวมเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ เจ็ดศูนย์ห้า ค่ะ อาจารย์จำผิด เอ๊ะ ใช่ไหม อ่า ใช่ เจ็ดศูนย์ห้า นะคะ เหมือนกันเนาะ ดังนั้นยังไงก็ถูกค่ะ ถ้าคุณรู้เพียงแค่ตัวเดียว หาตัวเด่นเข้ามาแล้วจับใส่เลยนะคะ และวิธีการ อ่า แล้วก็สูตรสอง เดี๋ยวแนะวิธีการหา หาเลขให้ เพราะว่าหลายท่านเลยบอกว่า อูเลขมันเยอะ ไม่เข้าใจ อ่ะ เรามาดูสูตรสองนะคะ สูตรสองคือแนวขวางนะคะ ซึ่งอาจารย์แนะนำว่าให้ดูสูตรสองดีที่สุด เหตุผลนะคะ เพราะว่าถ้างวดใดก็ตามมันหนีไปออกเลขเบิ้ลเลขหาเมื่อไหร่เนี่ย สูตรสองเอาอยู่ค่ะ เพราะสูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามากนั่นเองนะคะ ท่านใดที่มีเลขที่ดีๆงามๆ อยากเล่นอยากได้ ก็ไปเสี่ยงโชคกันโดยเอาตัวเนี้ยเป็นตัวแนวทางนะคะ และเคล็ดลับอีกนิดนึงนะคะ มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าอาจารย์แล้วจะดูยังไงดูมันเยอะทำยังไงนะคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เพียงแค่คุณหาเลขดับออกมานะคะ อาจารย์ก็มี ความคิดนั่นมาอีกแล้วความคิดเยอะนะคะ จะให้เลขดับไปค่ะนะคะ เลขดับหนึ่งตัว สองตัวหรือสามตัวแล้วแต่กรณีนะคะ เอาไว้ให้คุณดูว่างวดนี้ควรออกเลขอะไร อย่างเช่น ถ้าหากว่างวดที่แล้วอาจารย์บอกว่าสามไม่มาบน นะคะคุณมั่นหมายมั่นปั้นมือว่า สมมุติหมายมั่นปั้นมือว่าเนี่ย สามไม่มา คุณก็ไปดูที่ล็อกห้าใช่ไหมสามไม่มาตัวไหนมีสามคุณก็ตัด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 ทิ้ง จบไหมจบก็ไม่มาก็คือไม่มาไงเออไม่มาก็คือไม่มาไม่มาก็คือไม่มา ก็คุณก็เล่นไปสิตัวเลขก็น้อยลง คุณก็ไปซื้อลอตเตอรี่ให้น้อยใบเท่านั้นเองง่ายนิดเดียวเนาะ นะคะ จ้ะโอเคก็ อนุมานประมาณนี้นะคะก็หาตัวดับมาช่วยแก้ไขปัญหาทำให้คุณเสี่ยงโชคน้อยซึ่งอาจารย์มั่นใจแล้วก็ ฟันธงให้อย่างชัดเจนเลยว่าเลขของอาจารย์ต่ายเข้าทุกงวดนะคะสูตรหนึ่ง ไม่นับเบิ้ลหามสูตรสองเบิ้ลเบิ้ลหามไม่หวั่นแม้วันมามากไม่ว่าจะเบิ้ลจะเบิ้ลบนเบิ้ลล่างจะหาจะตองจะ เลขตองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเลขเบอร์เลขหามหรือเลขเลขบนเลขหามนะคะนะคะ ก็เข้าทุกงวดอย่างแน่นอนนะคะเพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะอ่าโอเคค่ะเราก็มาคุยในเรื่องของส่วนของงานบุญกันก่อนนะคะงานบุญช่วงนี้เราก็จะมี งานบุญนะคะ ส่วนของวัดระฆังเราขอเบรกก่อนนะคะเพราะเนื่องจากว่าทางวัดระฆังท่านแจ้งมาว่า เนื่องจากมีสภาวะเรื่องของโควิดคงอาจจะต้องยาวยาวยาวไปเลย <laughs> ก็คือยังไม่ยังไม่ทำอะไรนะตอนนี้ต้องรอให้พ้นโควิดถึงจะ มีโครงการทำนู่นทำนี่กันก็เลยเบรกไว้ก่อนนะคะท่านใดที่บริจาคทรัพย์มาแล้วก็ให้อนุโมทนาบุญเอานะคะว่าคุณจะทำบุญอันนี้อันนี้หรือขอมีส่วนร่วมในทุกๆบุญทุกๆบุญที่อาจารย์ถ่ายได้ทำบุญด้วยนะคะก็สาธุอนุโมทนานะคะบุญอันดับต้นๆตอนนี้เลยนะคะก็คือบุญของเอ่อ เครื่องช่วยหายใจนะคะซึ่งตอนนี้อาจารย์ได้ราคามาเรียบร้อยแล้วก็ทำการสั่งซื้อแล้วนะคะก็จะมีเครื่องช่วยหายใจทั้งหมดสองเครื่องนะคะเครื่องละ สองหมื่น กว่าบาทนะคะแล้วก็เครื่องดูดเสลดนะคะสำหรับท่านที่มี สภาวะของติดเตียงแล้วก็เจาะคอนะคะก็แนะนำเป็นเครื่องดูดเสลดบริจาคอีกสองเครื่องนะคะแล้วก็บริจาคเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องเครื่องตรวจออกซิเจนซึ่งมีความสำคัญกับคนที่เป็นผู้ป่วยโควิดอย่างมากนะคะเพราะว่าจะได้วัดค่าความหนืดของเลือดนะคะถ้ามีค่าค่าความหนืดของเลือดมากเนี่ยมีโอกาสสุ่มเสี่ยงมากนะคะและลมออกซิเจนในในปอดมีเท่าไหร่นะคะถ้าตกเกินค่าเกินเกินโค มาตรฐานนะคะก็ต้องรีบไปตรวจไปหาหมอเลยด่วนนะคะหรือคนที่มีค่าต่ำมากๆให้ระวังเป็นพิเศษเลยต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะหรือ ระบบของการเต้นของหัวใจด้วยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นเครื่องมือนี้อาจารย์จัดมาให้อีกห้าสิบเครื่องว้าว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 เลยทีเดียวนะคะและยังไม่หนำพอค่ะเราก็จะบริจาคอีกก็คือแมสนะคะเป็นแมสสีน้ำตาลของพระสงฆ์เลยโดยตรงนะคะอีกหนึ่งรังใหญ่หนึ่งนะคะก็สาธุอนุโมทนากับผู้ใจบุญเข้ามานะคะแต่ก็ยังขาดปัจจัยอยู่นะ ท่านใดอยากร่วมกับเราก็ขอเชิญนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังขาดปัจจัยที่จะมาทำบุญกันเนาะท่านใดอยากร่วมก็ขอเชิญนะคะแล้วก็อีกบุญหนึ่งที่เร่งด่วนเช่นเดียวกัน ก็คือการสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม ปางนั่งนั่งบนดอกบัวนะคะ ปางประทานพรนั่งอยู่บนดอกบัวนะคะ ซึ่งได้คุยกับเจ้าอาวาสแล้วนะคะ ก็คือหน้าตักความกว้างคือ เก้าจุดเก้า เมตร ตีสิบเมตรทุ่นๆจะได้จำง่ายๆเนาะ กว้าง สิบ เมตร สูง สิบสี่ เมตรนะคะ ซึ่งเราก็ได้คุยกันในระหว่างของทีมงานกันว่า ถ้าท่านใดบริจาคเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราจะทำป้ายแปะนะคะ ป้าย ป้ายหินอ่อนนะคะ แปะไว้ด้านหน้าของพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าท่านใดทำ ห้าพัน บาทล่ะ งบน้อยอาจารย์ ก็เราก็จะทำป้ายให้เหมือนกัน แต่จะแปะไว้ด้านหลังนะคะ เหตุผลเพราะว่าถ้าแปะมากมันก็จะเลอะเทอะเนาะ เราก็เลยเอาย้ายไปไว้ด้านหลังให้กันแล้วกัน ก็จะมีชื่อไว้ใต้ฐานพระ เพราะว่าที่นี่เขาจะทำมีการสวดมนต์ทำพิธีกรรมต่างๆ รายชื่อที่อยู่ใต้ฐานพระก็จะ ร่วม รับบุญกัน อนุโมทนาบุญกันนะคะ ชีวิตของคนเราเอาอะไรไปได้ไม่แน่นอน ชีวิตของคนเรายืนอยู่บนเส้นด้าย ยืนอยู่บนความไม่แน่นอน จะตายวันตายพรุ่งเราก็ไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่เราเอาไปได้ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แม้แต่เงินบาทเดียวก็ยังเอาไปไม่ได้ แต่สิ่งเดียวที่เอาไปได้ก็คือ บุญกับบาปค่ะนะคะ ดังนั้นอาจารย์ต่ายเลยขอมาเป็นสะพานบุญ ขอเชิญท่านทุกๆคนมาร่วมบุญกันนะคะ และอีกบุญหนึ่งก็คือพระบาทน้ำพุนะคะ ก็มีโครงการว่าเดี๋ยวซาซาเมื่อไหร่อาจารย์ก็ จะเดินทางไปที่บาทพระบาทน้ำพุไปบริจาคทรัพย์สินเงินทองเนาะนะคะ แต่ตอนเนี้ย อันดับต้นๆตอนนี้ก็คือสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ที่เครื่องช่วยหายใจนั่นเองนะคะ ขอร่วมมือร่วมใจกันและกันเนาะ ใครมีโชคลาภมีความโชคดีกับอาจารย์ต่ายก็ขอเชิญนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเลขเด็ดลาวเดเลขเด็ดฮานอยหลายท่านเลยก็แสดงความดีใจมาบอกว่าโอ้อาจารย์เลขเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว โอ้โหเข้าบนเข้าล่างเลย โอ้ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะเลขของฮานอยและเลขลาวเนี่ยสามารถได้ทั้งบนและล่างเลยเนาะ เออได้ทั้ง เจ็ดถึงสิบสี่ วันเลยนะคะ ประมาณนี้ อ้าวโมเยอะละ เรามาดูเลขกันดีกว่าเนาะ ของงวดวันที่หนึ่งกันยายน อ่า นะคะ หนึ่งกันยายน กันยายนเป็นยังไงนะคะ หนึ่งกันยายนเลขเด่นๆ อาจารย์ให้อยู่ที่เลขห้าค่ะนะคะ ห้าอะไรล่ะคะ อ๋อ มีเลขห้า เลขสาม เลขหก เลขสอง เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขแปดค่ะ ห้าอะไร ห้าสาม ห้าหก ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ แล้วอีกเลขหนึ่งค่ะ เลขสองค่ะ นะ ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน สองอะไรนะจ๊ะ สองห้า สองสาม สองหก สองหนึ่ง สองสี่ และสองแปดค่ะ นะคะ อีกเลขหนึ่งค่ะ เลขสามค่ะ สามอะไร สามห้า สามหก สามสอง สามหนึ่ง สามสี่ และสามแปดค่ะ นะคะ อ่า แคปหน้าจอกันไว้นะคะ อ่าแคปหน้าจอกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแคปเจอโอเคค่ะนะเรียบร้อยนะคะ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเขาบอกว่าก็มีคนสอบถามมาอีกเยอะเลยนะคะถามว่า อาจารย์ทำยังไงถึงจะมีโชคลาภล่ะคะโอ้โห แทงทั้งปีไม่เคยถูกสักงวดเลยง่ายนิดเดียวค่ะนะคะอาจารย์บอกเสมอเสมออยู่เลยนะคะว่า เงินเงินจากการเสี่ยงโชคนะคะเป็นเงินจาก เอ่อเขาเรียกว่าเงินร้อนนะคะคนที่จะมีโชคอยู่เรื่อยๆเนืองๆต้องเป็นผู้ขยันขันขยันขันแข็งในเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลมากๆทานเป็นปัจจัยหลักเลยที่คุณจะต้องมีนะคะศีลทานภาวนาสามอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ปัจจัยหลักของคนเราและนอกจากคุณทำเพื่อต่อบุญคุณเพื่อเสริมในเรื่องของโชคลาภของคุณแล้วก็ยังให้คุณไปทำทำให้คุณติดเอาบุญเนี้ยติดตามตัวไปยันพบ ถึงพบหน้าได้เลยนะคะก็ มันขยันทำบุญทำไมอาจารย์ขยันทำบุญจ้ะก็ไม่ทำอาจารย์จะรวยเหรอคะนี่นะคะไม่ทำแล้วอาจารย์จะมีโชคลาภเหรอคะนี่นะคะทำยังไงถึงจะมีโชคลาภเหมือนอาจารย์ต่ายเหมือนหลายๆท่านรวมถึงป้าภัยของเราด้วยก็ได้แล้วแต่นะคะก็แล้วก็ตามนะคะก็แนะนำขยันสร้างกุศลผลบุญให้เยอะๆนะคะประมาณนี้เลยก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละหมดละ <laughs> นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดนี้เฮงๆปังๆเลขนางสาวไทยต้องรอนิดนึงนะคะไม่ต้องตกใจเขาบอกว่าแม่เลขนางฟ้าไม่เห็นออกเลยออกค่ะออกสอง สามตัวล่างไงคะสี่ สอง หนึ่งน่าเห็นไหมเออเนาะนะคะเพียงแต่ว่าคุณไปจับจ้องกันมากเกินไปว่ามันจะต้องมาบนซึ่งอาจารย์ก็ ไม่รู้ถ้ารู้ก็รวยกว่านี้แล้วนะถ้าอาจารย์สามารถจุดธูปได้เออจุดธูปได้แล้วให้เลขสามตัวตรงๆถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์พูดคำเดียวเลยค่ะว่าอาจารย์น่ะจะเล่นแม่งคนเดียวเลย อ่าทำไมอ่ะถูกเสร็จก็ไล่แจกเงินเลยเจ้ามือไม่รู้เลยว่าเลขมันอั้นอะไรหรือคุณเล่นคนเดียวเลยคุณไม่ต้องไปแจกใครเพราะตอนนี้เลขมันลำบากในการแทงเหลือเกินนะคะลำบากในการเลือกซื้อไหมแต่ลอตเตอรี่ยังลำบากเลย อ่า คนขายลอตเตอรี่ยังมาบ่นให้ฟังเลยว่า เขาซื้อแต่เลขเนี้ยเลขอื่นไม่ซื้อขายไม่ออกนะเห็นไหมมีแต่ความเดือดร้อนเข้ามาถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์เก่งขนาดนั้นอาจารย์รู้ขนาดนั้นอาจารย์พูดคำเดียวเลยนะคะว่าอาจารย์น่ะจะซื้อคนเดียวแอบซื้อคนเดียวเลยนะคะตัวละหนึ่งล้านบาทโอ้โห แล้วไปแทง แทงเสร็จแล้วก็มาแจกประชาชนที่กำลังเดือดร้อนโควิดเนี่ย โอ้โห จันจะบอกคุณเลยคุณสุดยอดจริงๆค่ะนะคะ หาเงินอย่างนี้ดีกว่าเนอะ ถ้าคุณจะสร้างกุศล เพราะเลขคุณลำบากกับชาวบ้านเขามากเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็ขอให้คุณเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ให้รวยให้เข็ดไม่รวยไม่เลิกค่ะนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ และพบกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายกันใหม่นะคะ กับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย